สวัสดีค่ะ พบกับโอแก้วมณีนภัส ธนันการมณีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะโอจะพาเพื่อนๆทุกคนได้มารู้จักกับบริษัท Huen กันนะคะ บริษัท Huen เป็นบริษัทจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดที่ประเทศไทยได้ปีกว่าๆนี่เองยังไม่ถึง สอง ปีเลยนะคะ แล้วก็เขามีแพลตฟอร์มนะคะ เป็น global นะคะ จะรองรับนะคะ ธุรกิจอีก หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศนะคะ โอ้ก็เลยเห็นว่าตอนนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะมาทำความรู้จักกับ Huen นะคะ โอก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าบริษัท Huen นี้เป็นอย่างไรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ชมคลิปสั้นๆเกี่ยวกับบริษัท Huen แล้วนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสนะคะ โอก็อยากจะให้รีบคว้าไว้เลยนะคะ เพราะว่า Huen เนี่ยค่ะเป็น global แล้วนะคะ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะ แล้วเขามีแพลตฟอร์มที่จะรองรับอีกหลายๆประเทศถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศเลยนะคะ โอกาสที่คุณจะสำเร็จใน Huen นั้นก็มีมากกว่าคนอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสก็ติดต่อนะคะ คนที่ส่งสคริปต์นี้ให้กับคุณหรือว่าอยากร่วมงานกับโอก็ทักมาหาโอได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอก็อยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับแล้วก็พบกันอีกครั้งที่ความสำเร็จสวัสดีค่ะ